ไทยวะจำอะไ้วะรบุกรายการครับางี้ครับจมนไฟเลยเน็ตชุากระโดดไกลดีครับร้อแชนเลิศอันดับ2องแก่สีเลือง้อแชนเลิศอันดับหนึ่แก่กสีแดงนะแชนนแก่แกสีแดง แต่สีเขียวลูกเต็นเลยเด้อสวยสีได้นี่ปีกลือใจครับนี่คมอับถ้าเนาลูกงไปก่อนลกจะลูกน้าาเมยนเด้กิีลาบนินนิ่เต็งเดียวสู่เองคเออเออ ภาพสภาพมาพรไนดด้งนผมนี oh. uh. oh. Oh. ่เยสโอ้เอาังแนนว้่แล้วเล่นกินแนุ้นแล้วเออเ่วย้นระบอเรียงวุ้นละบอนห้วยางวัลกีฬาสาธิตมีกระโดดไกลได้แก่ประเภทิงได้แก่สีแดงโอ้โหเขาได้สวย มันสียหน่อยมันอึดมนอ้ต้นสีเสียน่มันขึ้นขึ้มา้้นสีเขียวได้ไปเพื่อนเขไว้นีแเดี๋ยวพอกลับผนเด้อเดี๋ยวจะจ้างรถแห่ให้เขาวันนี้เออนี่ว่มาล้นกัใครคือลงกอดทอง่งครับลงทองเราาได้รวกเน่เดี๋ยวจางรถแห่ให้เ่

กระทีบฉาดนะวะแต่ไม่มีไม่ไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ไม่รับประกันคู่นี้ฮะีเขียวูู่ังยังก่อไม่อันนี้คุณครูมาใหม่นะนี่เพึ่งเพิ่งเดินมาแล้วนั่งลงนะครับอันนี้เาไม่รับรองสถิติเออมาึ่มเด่นมาแล้วึม่ม่มมม่ม่ อันนี้นั่งนานครับรางวัลปีร้อยนิไทยแกสีม่วงหรือบอกว่าอยู่ครับร้อยเนิไทยสีม่วงผู้หญิงใครจะตามถึงวอนนี้ต้องวิ่งให้ทันเขานะครับขุนยวอาเด็กจ่าอิเดียตีสัตวแล้ประเทศหญิงครับร้องชาเลอร์ขณะสองได้แก่สีม่วงนะครับร้องชะเลอร์ขณะได้แก่สีน้ำเงินและชาเลอรได้แก่สีแดงก่อนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวมาชักกะะนนระยชิงชนเลยนะครับเดี๋ยวเปิดใหม่นะครับเวลาทีกมีนะครับลีมสัต